สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ซีซั่นที่ ห้า ใน part ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาอ่าเอาเจ้า สอง ชิ้นนี้นะ artifact สอง ชิ้นนี้ มากระเทาะป้งเป้งป้งเป้งนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมต้องการอากาศหายใจนะ ตอนนี้ผมก็เอาแร่ oxylite มาใส่ตรงนี้นะ เอามาเก็บเอาไว้ซะจะได้มีอากาศหายใจนะ ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าผมจะทำ airlock อีกสักจุดหนึ่งนะ บันไดตรงนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอ รื้อตรงนี้ออกแล้วกันรื้อตรงนี้ออกนะ แล้วก็ทำ airlock นะ airlock เพิ่มเติมเอาไว้ตรงนี้เลย มาจ้า โอเค เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เอามาดิ โอเค ได้ยัง โอเคเรียบร้อยนะได้สองแล้วอ่ะเดี๋ยวขอหยุดหยุดแป๊บนึง กลับมาดูตรงนี้ผมน่าจะได้หกแล้วนะ โอเคหกทับสิบแล้วนะฮะ แหลมเลยทีนี้เดี๋ยวผมจะไปหาที่ดาวดวงอื่นนะเหลืออีกสี่ ผมจะได้ใน part นี้ไหมเอ่ยฉากจบนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ตอนนี้เขาก็มาถึงกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้เขานะอ่าก่อนที่จะลงจอดขอใส่อ่า ใส่ชุดก่อนเลยนะชุดชุดชุด อันนี้ชุดชุดอันนี้ขอเป็น อ่าแอชคานแอชคานอยู่ไหนอ่ะขอขอหยุดเวลาแป๊บหนึ่งนะ แอชคานใส่ชุด ใส่ชุดนะแล้วก็อีกคนนึงเป็นเอลลี่นะ เอลลี่เอลลี่ใส่ชุดนะ ไปไปใส่ชุด อันนี้ไม่ต้องเร่งขนาดนั้นนะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้เป็น เดี๋ยวให้เขาใส่ชุดก่อน ป้าบโอเคใส่ชุดแล้ว เอลลี่นะ deploy เอาเอาเอาลงจอดตรงไหนดี เอาลงจอดตรงนี้นะเขาจะได้ขุดลงมาได้ง่ายๆเนาะ เอาลงจอดสัก อ่าตรงนี้ แล้วก็อีกคนนึงอีกคนนึงเป็นแอชคานะลงจอดเป็นตรงนี้อ่ะข้างๆกันเลยนะ มายัง โอเคมาแล้วนะอันนี้แอชคานมาลื้อลื้อถอนก่อนเลยนะ เอลลี่ลงจอดเสร็จเสร็จแล้วมามาลื้อลื้อออกด้วย โอเคลื้อไปไหนอากาศหายใจเออผมจะดูอากาศหายใจเขายังไงอ่ะ อ่าผมคิดว่าน่าจะทันอยู่นะ น่าจะทันอ่ะขอ อ่าแพลตฟอร์มตรงนี้ก่อนเลยนะเอเขาเขาสูงเท่าไหร่วะ เออเดี๋ยวนะผมผมขอเช็คก่อนนะเดี๋ยวสร้างไปแล้วเดี๋ยวมัน มันไม่ถึงเดี๋ยวจะซวยนะ อ่าสูงสามสิบห้าใช่ไหม อ่าตรงนี้สามสิบห้าไหมอ่ะ สามสิบสี่ เดี๋ยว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  เออสามสิบห้าไหมอ่ะ ขอเข้าไปดูใกล้ๆสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าโอเค ต้องเอาวางทับตรงนี้นะ อย่างนี้ แบบนี้นะฮะ มาเลยมาเลย ขุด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  แล้วก็เอามาสร้าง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  ป้าบเสร็จแล้วนะ แลนเฮียลงจอดจ้า อันนี้ดิดิ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวโดนลวก เดี๋ยวโดนลวก ไอพ่นมันร้อนมากนะ เสร็จแล้วรีบหนีรีบหนี โอเคมาแล้วนะ ลงจอด ทีนี้ดูซิรัศมีความร้อนนะ อ่า มาถึงตรงนี้ใช่ไหม โอเค ขอบันไดเลยนะ บันไดเอาเป็นหินอัคนีถูกต้องนะ แล้วก็โดดมาหนึ่ง สอง อืม สาม สี่ ถึงตรงไหน ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ สร้างมา สร้างมา นี่ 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 และ นี่ และ อันนี้ อย่างนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวให้เขาช่วยกันสร้างนะ ทั้งข้างในข้างนอกเลย มา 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 มีบทเรียนจากคลิปที่แล้วนะ ต้องช่วยกันสร้างจากทั้งข้างในทั้งข้างนอกเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เขาใส่ชุดแอตโมสูทด้วยไม่มีปัญหานะ โอเค เสร็จเรียบร้อย มาตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาสร้างตัวไหนดี เอ่อ วิ่งปั่นไฟ วิ่งปั่นไฟตรงนี้ได้นะ ปั่นไฟตรงนี้ได้ แล้วก็ เอ่อ ผมอยากจะให้เขาทำเป็น airlock แถวๆเนี้ย ได้ปะ ประตู airlock ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขอบันได ขอบันไดเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปทำข้างบนนู้นนะ อันนี้ อันนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ เอ๊ะ อ่ะ ไปปั่นไฟข้างบนดีกว่า จะได้ไม่ต้องใช้สายไฟยาวนะ มาปั่นไฟตรงนี้ไม่พอเหรอ เอ่อ มันมีต้นไอ้นี่อยู่แฮะ ต้นหญ้าก๊าซอยู่ตรงนี้เต็มเลย อืม ถ้าอย่างนั้นผมจะต้องเจาะ เจาะให้คลอรีนเหลวนะ มันตกลงไปข้างล่างก่อนนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอเจาะบันไดตรงนี้ลงมา มา ไอ้บันไดตรงนี้ไม่ต้องละ เจาะลงไปแล้วก็เดี๋ยวมาวิ่ง วงล้อปั่นไฟตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ เครื่องกระเทาะปงเปงปงเปงเอามาอยู่ตรงนี้ สายไฟนะ ลากมา เอ่อ ขอแบตเตอรี่เล็ก แบตเตอรี่เล็กอยู่ตรงนี้ อ่ะ สายไฟลากมานี่ มา คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะ วิ่งปั่นไฟแล้ว มีการปั่นไฟแล้วนะ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ของานเร่งด่วน ของานเร่งด่วนเลย โอเค ไปเอามา เอลลี่กระเทาะ ป้งเป้ง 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 ไปไปหายใจ แล้วก็กลับลงมาใหม่นะ เสร็จไปแล้วหนึ่งนะ เหลืออีกหนึ่ง มามา จัดส่ง จัดส่ง โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ครบแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมให้เขาทุบทิ้งให้หมดเลยนะ แล้วก็เอาวัตถุดิบกลับขึ้นยานนะ เอาไปใช้ที่อื่นต่อเลยนะ ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง ทุบทิ้งให้หมด ทุบไป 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 ทีนี้เดี๋ยวเก็บวัตถุดิบทั้งหมดนะ กลับคืนมาใส่ซะให้หมดเลย ตรงนี้เก็บให้หมดนะ ตรงนี้มีแร่เหล็กอยู่เยอะแยะเลยนะ น่าจะใช้เวลาเก็บไม่นานสักเท่าไหร่นะ โอเค เก็บ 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 หมดยัง เอ่อ โอเค หมดแล้วนะ แร่เหล็กหมดเกลี้ยงเลย ไป เอาเก็บใส่ยาน พอเก็บแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาเดินทางอีกรอบนึงนะ จุดหมายปลายทางต่อไป ดาวดวงนี้นะฮะ โอ้โห อันนี้มันดาวน้ำนี่นะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ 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 อันนี้มันดาวน้ำ เอ่อ ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่แหละ มันคือดาวน้ำนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า มันจะมี artifact ไหม มีป่ะ คุณผู้ชมว่ามีป่ะ เอ่อ ความสูง จุดที่ผมจะเอายานลงจอดได้นะ ผมสามารถเอาลงตรงนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราขอ ขอ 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 ขอเช็ค ขอเช็ค เช็คระดับก่อนหน่อยนะ ความสูง อันนี้ถึง เอ่อ สามสิบเจ็ด โอเคได้อยู่ โอเคได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอาโมดูลลงจอดมาจอดตรงนี้ สองอันนะ แล้วก็เอาแพลตฟอร์มลงจอดมาจอดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะลงไปดูนะฮะว่าดาวดวงนี้เนี่ยมี artifact หรือเปล่านะ ลงมา มาไหม โอเค เอลลี่ลงมาแล้วนะ โอ้โห มีแต่น้ำจริงนะเนี่ย เออผมลงผิดจุดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เออเหมือนผมลงผิดจุดเลยอ่ะ อืมโอเค เดี๋ยวค่อยให้เขาสร้างบันไดนะ สร้างบันไดแล้วก็อาจจะลงมาข้างล่างหรือไม่ก็ไปทางขวานะ โอ้โห ดาวดวงนี้น้ำทั้งนั้นเลย ออกมาออกมา ออกมาแล้วรื้อทิ้งรื้อไปหนึ่งนะ เอลลี่ลงมาเร็วๆ เอลลี่ลงมา ออกมาแล้วอ่ะรื้อทิ้ง ป้าบ ทีนี้ได้แล้วนะ แค่ลงจอดเอามัน มันต้องจอดต่ำๆใช่ไหม จอดต่ำๆ อ่ะสัก สักประมาณนี้เขาสร้างถึงไหมวะ เอ่อ น่าจะสร้างถึงแหละนะ ป้าบ ตรงนี้คือหินทรายใช่ไหม หินทรายบนยานมีไหมเอ่ย อ่ะลงมาก่อนนะ เอ่อ ยังไงก็ขอขุดตรงนี้ไปก่อนละกันนะ ขุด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  อ่ะ ขุด ขุดตัวนี้ไปก่อน หินทรายไม่รู้ว่า ยานบนยานจะมีหินทรายไหมนะ รัศมีความร้อน ความร้อน ความร้อนถึงตรงนี้ โอเค เข้ามาถึงตรงนี้ ต้องหมิ่นหมิ่นตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอเค ไหนดูซิ เอาหินทรายขึ้นไปนะ เอาหินทรายอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็เดี๋ยวดูข้างบนนี้ นี่นะ ในตู้นี้มีหินทรายไหม อ่ะ หิน หิน หินตู้นี้ หินทราย หินทราย หินทรายมี โอเค ถ้าหินทรายมีก็ เดี๋ยวให้เขาสร้างมาชนกันเลยนะ ขึ้นมา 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 โดด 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 อุ้ย โดด อันนี้ อุ้ย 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 นี่เกินมา โอเค ทีนี้ ไป สร้าง มาเจอกันนะ บนล่าง แบบนี้นะ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อันนี้น้ำมันหมดแล้วเหรอ น้ำมันหมดแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบนนะ เอาขึ้นไปข้างบน แล้วก็เดี๋ยวทำท่อเติมน้ำมัน แล้วก็ อันนี้ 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 อันนี้ผมต้องเอาขึ้นมาข้างบนสักประมาณนี้ แล้วก็เขาต้องการระดับนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาต้องการระดับนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้เขามาเติมแร่ออกซิไลท์ตรงนี้นะ ทำไมอ่ะ โอ้ หมดเหรอ หินทรายหมดนะ หินทรายหมด อ่ะ มาขุดเพิ่ม ขุดเพิ่ม ขุดเพิ่มนะ ตรงนี้ ไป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 ขุด โอเค เอ่อ มานอนตรงนี้มันจะเปลือง เปลือง oxygen ในชุดไหมเนี่ย เริ่มเห็นอะไรบ้างนิดหน่อยแล้วนะ ตรงนี้ ตรงนี้อะไรอ่ะ พ่นบ่อน้ำเน่าเย็นนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่แร่ออกซิไลซ์นะฮะ เขาลงมาถึงไหมเนี่ย ได้อยู่ ค่อยๆกระดึบลงมานะ เดี๋ยวจะต้องให้เขามาฝั่งขวาด้วย จะได้รู้ว่าตรง ตรงนี้มีอะไรนะ มืดๆตรงนี้ มันอยู่ลึกขนาดไหนเนี่ย ดาวดวงนี้มันจะลึกขนาดไหนไม่รู้นะฮะ น้ำทั้งนั้นเลย ผมอยากจะได้น้ำกลับบ้านจังเลยอะ จะทำยังไงดี เหมือนว่าข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะฮะ มาถึงดาวอีกดวงหนึ่งแล้วนะฮะ ดาวดวงนี้อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนซิ เอ่อผมจะสามารถลงไปตรงนี้นะ ผมลงไปตรงนี้ได้ ลงจอดตรง ตรงนี้ แล้วก็ให้เขา อืมเอายานมาตรงนี้นะ แพลตฟอร์มยานจรวด ได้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  มาแล้วนะสองคนเลย แอชคานออกมาเออตัวนี้ดูสิ เออมีไหมอ่ะ เออตรงนี้ ต้องเข้าไปดูตรงนี้ตรงนี้คือเครื่องอะไรไม่รู้นะ มีตู้กดของกินตรงนี้แสดงว่ามีอาหารตรงนี้นะ เอ เหลืออีกสองอ่ะ ผมต้องการอีกสองอีกสองอีกสองผมจะเอามาจากไหนอ่ะ อืมผมคงจะต้องขุดนะขุดแล้วก็มาดูทางขวาว่า มีมีไหมนะ artifact ผมต้องการอีกแค่สองเอง ออกมา ออกมาแล้วรื้อนะฮะ เอลลี่ออกมาเสร็จแล้วรื้อนะฮะ รื้อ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  เสร็จแล้วเอาแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มเอามาไว้ตรงนี้ เอ่อสูงสูงสูงเดี๋ยวเดี๋ยวความสูงความสูงต้องไม่น้อยกว่าสามสิบห้านะ อยู่ที่โอ้สี่สิบตรงนี้อยู่ที่สี่สิบโอเคได้อยู่ได้อยู่ อันนี้แพลตฟอร์มมาไว้ตรง นี้ มา มีหินแกรนิตกับหินตะกอนนะ เดี๋ยวขุดหินแกรนิตด้วยนะ ขุดหินแกรนิตเอาไว้ทำบันไดนะ เฮสร้างเสร็จแล้วลงมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ไปนู่นไปนู่นไปนู่นเดินเดินเดินหนีเดินหนีเดี๋ยวโดนลวกนะ เดี๋ยวโดนลวกนะ หลบหลบนี่หลบนี่ไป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  เอ่อดูซิความร้อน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 ถึงประมาณนี้ โอเค บันไดมา บันไดหินแกรนิตนะ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า อันนี้ก็โดดมาดอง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 อย่างนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปนะเดี๋ยวจะต้องทำเป็นเอ่อ เติมเชื้อเพลิงนะ เอาขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้จะต้อง มีบันไดนะ เดี๋ยวให้เขามาเติมเอ่อแร่ออกซิไลซ์ให้ด้วยเลย ส่วนอันนี้ต้องการโลหะบริสุทธิ์ โลหะบริสุทธิ์ก็ต้องเอ่อทำบันไดนะโดดมาดอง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 อย่างนี้ด้วยนะ หมดแล้วเหรอ เออหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขุดเออหินหินหินอะไรนะหินแกรนิตโอเคตรงนี้หินแกรนิตเอามาขุดอีก มาขุดอีก ไปขุดไป โอเค ต่อมาหากัน ต่อมาหากัน นั่นเลย อย่างนั้นเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเติมแร่ออกซิไลซ์นะ แล้วก็ตรงนี้จะต้องต่อท่อนะ เป็นท่อหินแกรเออพอไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเออหิน หินตะกอน หินแกรนิต หินแกรนิต หิน โอเคได้อยู่ ต้องมาขุดตรงนี้เพิ่มเติม หินแกรนิต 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 โอเค พอขุดหินแกรนิตแล้วก็เอาไปทำท่อนะ ขุดยัง โอเค กำลังขุด ขุดไป ขุดไป ท่อน้ำ ท่อน้ำ ท่อน้ำต่อเข้ามานี่อย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวต่อท่อน้ำตรงนี้ ต่อไป เติมให้เต็ม อันนี้เต็มแล้วนะ เหลือโมดูลบุกเบิกตรงนี้อีกหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามี artifact ให้ผมอีกสักสองชิ้นไหมนะ อืม ขุดลงมานี่เลย โอเค ขอบันได ขอบันได ลงมาตรงๆตรงนี้ ขุดมานี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวชุด ชุด ชุดถอดก่อนไหม ชุดถอดก่อนดีกว่าไหม ถอดชุดนะ อันนี้ด้วย ข้างในนี้ อันนี้เอลลี่ถอดชุด โอเค มาทำงานกันต่อจ้า เดี๋ยวจะต้องให้เขาเข้ามา มาดูตรงนี้นะว่ามัน มันคืออะไรนะ เขาเข้ามาได้ไหมอ่ะ เข้ามาไม่ได้เหรอ หรือต้องมาเปิดตรงนี้ ถ้างั้นก็ต้องขุดมาทางนี้ฮะ ขุดมาทางนี้ ลงมานี่ ลงมานี่ แล้วก็บันได บันไดลงมานี่ แล้วก็มาเปิดซะ สแกนนิ้ว เดี๋ยวเข้ามาดูนะฮะว่ามันคืออะไร ไหน เปิดประตูแล้วมันคืออะไรเนี่ย Temporal Tear Opener เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ ใช่ไหม ใช่อย่างที่ผมคิดไหม แท่นเปิดไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้นี่ ไอ้นี่ นี่ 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 อันเนี้ย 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 ใช่ป่ะ Temporal Tear Temporal Tear อ่า ใช่ใช่ นี่ไง ผมต้องมาเปิดเจ้าเครื่องนี้นะ ใช้ไฟไหม ไม่ใช้นะ ผมจะต้องมาเปิดเจ้าเครื่องนี้แล้วก็เข้าขับ ขับยานเข้าไปในนี้ใช่ป่ะ โอเค แสดงว่าผมใกล้จะได้ฉากจบครบแล้วใช่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เอ่อ ผมจะต้องเอาน้ำออกให้หมดก่อนนะ อันนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่เลย อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผม ผมขอเปลี่ยนตรงนี้ละกันนะ พื้นโลหะ พื้นตะกั่วตรงนี้ เอ่อ ขอทุบทิ้ง ขอทุบทิ้งตรงนี้นะ แล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นพื้นตะข่ายละกัน น้ำจะได้ไม่ท่วมนะ อันนี้เขาต้องการอะไรอ่ะ ความจุ แรดโบล อ๋อ เขาต้องการไอ้นี่นะฮะ นี่ไง จะต้องดูดรังสีนะฮะ ดูดรังสีแล้วก็ยิงเข้ามาในนี้ อืม ผมรู้สึกว่า ถ้าจะทำเกี่ยวกับเจ้านี่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะ ผมคิดว่าเอาไว้ part หน้าดีกว่านะ โอเคนะ กลับบ้านกันก่อน กลับบ้านกันก่อนนะ ไปเติมเชื้อเพลิง เติมอากาศ เติมอาหาร แล้วก็เดี๋ยวหา artifact กันต่อนะ แต่ว่าขอพับเอาไว้เป็น part หน้านะครับผม ใน part นี้ผมก็ได้ artifact เพิ่มมาอีกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน เอาหิ่งห้อยมาแล้วกัน ผมได้ artifact มาเพิ่มนะครับ ตอนนี้เป็น แปดทับสิบ แล้ว เหลืออีกแค่ สอง เองนะฮะ เหลืออีกแค่ สอง ผมก็จะได้ อ่า ฉากจบที่ สอง แล้วนะ แต่ว่าผมเล่นมานานละ เหนื่อยนะ ประมาณ สาม ชั่วโมง ขอพักเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ส่วนเจ้าเครื่องนี้เนี่ย เจ้าเครื่องนี้ เจ้าเครื่องนี้ หลังจากที่ผมได้ฉากจบที่ สอง แล้ว เดี๋ยวผมจะมาจัดการเจ้าเครื่องนี้แน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วง โอเคนะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ นอนหลับฝันดี ผีดึงขา บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ